สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นี่จะเป็นดวงของคุณตลอดเดือนสิงหาคมนี้นะคะมาดูกันว่าตลอดเดือนสิงหาคมนี้นับจากวันที่คุณเห็นคลิปนี้จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะก่อนรับชมคลิปนี้พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไป พร้อมหรือยังพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยพี่หมอจะตั้งจิตอธิษฐานเปิดไพ่เลือกไพ่ให้สามใบนะมาดูกันว่าไพ่อยากบอกสิ่งใดกับคุณบ้างนะ ตลอดเดือนสิงหาคมนี้คนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้พลังงานของไพ่บอกว่าสิบถ้วยสิบถ้วยความมั่งคั่งโชคลาภความสำเร็จความร่ำรวยหรือไพ่ใบนี้หมายถึงองค์พระพ่อพิฆเนศสำหรับท่านใดที่นับถือองค์พระพ่อพิฆเนศและมักจะขอพรอธิษฐานขอพรจากท่านอยู่เสมอไม่ว่าจะเรื่องความสำเร็จความร่ำรวยความมั่งคั่งกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณแล้วนะบอกเลยว่า งานดีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งความสุขความโชคดีตลอดเดือนสิงหาคมนี้คนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้จะมีแต่ความโชคดีและสำเร็จและที่เด่นๆเลยคือเรื่องรายใบที่สองว้าวเด่นเรื่องโชคลาภเด่นเรื่องการเงินนะตลอดเดือนสิงหาคมนี้คุณมีโชคลาภที่อยู่อาศัยกับเลขที่อยู่รอบๆตัวคุณปีเกิดวันเกิดอายุแบบนี้จะให้โชคจะนำโชคลาภมาให้กับคุณนะคะและบ้านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้และในบ้านของท่านมีองค์พระพ่อพิฆเนศกับองค์พระแม่ลักษมีสองสิ่งนี้หรือมีหนึ่งสิ่งในสองอย่างนี้ถ้ามีทั้ง พระพ่อพิฆเนศและพระแม่ลักษมีบอกเลยบ้านคุณจะมีแต่ความร่ำรวย จะมีแต่ความสำเร็จเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดมือแน่นอนนะคะบอกเลยแล้วก็เป็นเงินก้อนใหญ่ด้วย ใบสุดท้ายว้าวแปดเหรียญแปดเหรียญหมายความว่า ความร่ำรวยที่ได้มาจากการลงแรงลงทุนธุรกิจหยิบจับทำสิ่งใดธุรกิจของคุณจะรุ่งเรืองสำเร็จเห็นเงินเห็นกำไรนะคะไม่มีคำว่าขาดทุนไม่มีคำว่าเจ๊งไม่มีคำว่าล้มละลายอย่างแน่นอนคุณจะมีแต่คำว่าร่ำรวยกำไรได้ทุนเงินก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามาคุณแล้วก็โอกาสทางการงานการลงทุนจะมีคนมาสนับสนุนทำให้การงานการลงทุนของคุณเนี่ยเห็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตอย่างมากๆนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้วางแผนอยากปลดหนี้จะได้ปลดหนี้หรือบางคนวางแผนอยากสร้างบ้านซื้อของชิ้นใหม่บ้านใหม่รถใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่จะสำเร็จในเร็วๆนี้นะคะเพราะฉะนั้นผ่านมาแล้วรับพลังงานความโชคดีนี้ไปแล้วขอให้คุณสำเร็จและโชคดีตลอดเดือนสิงหาคมนี้ค่ะขอให้โชคดีและสำเร็จค่ะ